นโยบายไหนโดนใจ
80%คิดว่าไม่น่าทำได้จริง เพราะการทำได้เนี่ยหมายถึงว่าจะต้องเป็นงบประมาณก้อนโต ซึ่งมันทำให้เราเป็นหนี้อีกเยอะ
ทำได้ไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> ก็ถ้าได้ก็ดีนะคะ
นโยบายไหนโดนใจวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบนโยบายหาเสียงเกี่ยวกับค่าโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้าเพราะว่าพบว่าพรรคการเมืองประกาศนโยบายดังกล่าวออกมาแล้วค่ะ เริ่มกันที่พรรคภูมิใจไทยค่ะชูแคมเปญพูดแล้วทำ plus เป็นหนึ่งในนโยบายหลักเกี่ยวข้องกับระบบขนส่งมวลชนด้วยรถเมล์ไฟฟ้าลด PM 2.5 ค่าโดยสารเริ่มต้นที่ 10 บาทสูงสุด 40 บาททุกเที่ยวทุกสายตลอดทั้งวันค่ะเปลี่ยนขนส่งสาธารณะจากการใช้พลังงานที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาเป็นพลังงานที่ใช้พลังงานไฟฟ้าหรือว่า EV ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแทนวางแผนไม่เกิน 3 ปีนี้เปลี่ยนรถขนส่งสาธารณะทั้งหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นรถเก่าๆหรือรถร้อนมาเป็นรถไฟฟ้า ขณะที่นายพิพัฒน์รัชกิจประการแกนนำพรรคภูมิใจไทยประกาศเลยค่ะหากภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลพร้อมลุยซื้อสัมปทานรถไฟฟ้าค่าโดยสาร 40 บาทตลอดทั้งวันโดยไม่ต้องใช้งบอุดหนุนโอนให้รฟม.คุมรายเดียวค่ะ พรรคเพื่อไทยกันบ้างค่ะเปิดแคมเปญลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสโดยมีนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายที่ค้างมาจากสมัยเป็นรัฐบาลก็เป็นหนึ่งในนโยบายเรือธงนะคะด้วยการทำให้ค่าโดยสารรถไฟฟ้าอยู่ที่ 20 บาทตลอดสายแล้วก็ถือบัตรแค่1ใบไปได้ทุกสถานียุติปัญหาจ่ายซ้ำเมื่อเปลี่ยนสายค่ะลดความยุ่งยากด้วยเพิ่มความสะดวกสบายครอบคลุมเส้นทางรถไฟฟ้า8สายหลัก13เส้นทางค่ะ ส่วนพรรคประชาชนมีนโยบายสร้างระบบขนส่งสาธารณะเพื่อทุกคนกำหนดอัตราค่าโดยสารร่วมที่เชื่อมทั้งรถเมล์รถไฟฟ้าเข้าไว้ด้วยกันในราคา 8-45 บาทตลอดการเดินทางจากจุดเริ่มต้นถึงจุดหมายปลายทางโดยรถเมล์ค่าแรกเข้าอยู่ที่ 8 บาทบวกระยะทางกิโลละ 1 บาทสูงสุดไม่เกิน 25 บาทค่ะหากใช้เฉพาะรถไฟฟ้าค่าแรกเข้าจะอยู่ที่ 15 บาทบวกระยะทาง 2 บาทต่อกิโลเมตรสูงสุดไม่เกิน 45 บาทแล้วก็ยังมีนโยบายพัฒนาแอปพลิเคชันรวมข้อมูลรถเมล์รถไฟฟ้าแล้วก็เรือพร้อมเก็บข้อมูลจุดต้นทางจนถึงปลายทางเพื่อที่จะนำมาปรับปรุงความถี่แล้วก็เส้นทางการเดินรถให้สอดคล้องกับการใช้งานจริงค่ะ ตรวจสอบไปที่พรรคประชาธิปัตย์กันหน่อยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวระหว่างการลงพื้นที่หาเสียงกรุงเทพมหานครนะคะบอกว่าตั้งเป้าจะบริหารจัดการขนส่งมวลชนให้ทุกคนเข้าถึงได้สะดวกมากขึ้นโดยเฉพาะนโยบายค่ารถไฟฟ้าและรถเมล์ที่จะคุมราคาเพดานไว้ไม่เกิน30 บาทสอดคล้องกับสโลแกนหลักของพรรคค่ะไทยหายจนไม่ทนทุนเทาค่ะ สรุปง่ายๆเปรียบเทียบนโยบายค่าโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้าภูมิใจไทยค่าโดยสารรถไฟฟ้า40 บาทตลอดสายรถเมล์ไฟฟ้าเริ่มต้น10 บาทสูงสุด40 บาททุกเที่ยวทุกสายตลอดวันเพื่อไทยค่ะรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายถือบัตร1ใบไปได้ทุกสถานีพรรคประชาชนค่าโดยสารร่วมรถเมล์รถไฟฟ้า 8-45 บาทตลอดการเดินทางพรรคประชาธิปัตย์คุมเพดานค่าโดยสารรถไฟฟ้ารถเมล์ที่จะคุมราคาเพดานไว้ไม่เกิน30 บาทค่ะทีมข่าวการเมืองททบ 5รายงานค่ะ นโยบายไหนโดนใจ